ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ ท่านผู้ชมครับก็ได้มาเจออีกที่ศาลหนึ่งนะครับผมนะ อาเวน <laughs> มาวินเพิ่นไปสำรวจครับผม เป็นไงเพิ่นโอเคปะ <laughs> วันนี้ท่านผู้ชมมาอยู่ที่ เพราะว่าน้ำดงน้ำแดงอยู่หันหลายปะ ครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็เรามาอยู่ที่ศาลผมเรียกว่าปู่ตาเจ้าที่ก็แล้วกันนะครับศาลปู่ตาเจ้าที่นะครับ ซึ่ง มาวินเพิ่นถูกโฉลกถูกชะตาก็เลยมาวินว่าขอถ่ายคลิปหน่อยนี้ตรงนี้อ่ะเพราะว่าเห็นน้ำคนมาไหว้น้ำดงน้ำแดงนะครับ คือมาไหว้น้ำแดงนี่เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ วันนี้ก็มากัน3คนเหมือนเดิมนะครับกับอัมพล Channel นะครับกับ มาวิน Channel นะครับผมนะท่านผู้ชมครับไปนะครับ เดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันนะครับ กับที่ศาลปู่ตาเจ้าที่ เดี๋ยวเราไปลอง เดินสำรวจพื้นที่ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel อัมพล Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ทองแหลกคนเดิมนะครับผมนะ ไปชมคลิปกัน กับที่ศาลปู่ตาเจ้าที่ครับผมโอเคครับ ไปครับผมท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับที่ ศาลปู่ตาเจ้าที่นะครับผมเนาะ นี่ครับมาวินเพิ่น ถูกชะตาเพิ่นนะครับนี่ครับท่านผู้ชม จุดตรงนี้เลย โอ้คนมาเนี่ยมากราบไหว้หลายเลยมีน้ำแดงบางอย่างหลายเลย พอดีท่านผู้ชมผมเหลือบมาเห็นตรงนี้พอดี นะครับ นี่ครับผม คอยเหลือบมาเห็นมึงนี่พอดีท่านผู้ชม นี่แหม่ มุกเจ้าเบิ้งเอา เนี่ย นักวน757หรือ657ได้นักวน นี่6เทิง
โอ้มีเลขหลายตัว
ตรงนี้คล้ายๆคือจัง7
6 7กับ57
ตัวนี้ถ้าแทรกมันอีกเป็น3เด้ นี่ นี่เด้ นี่ท่านผู้ชม คือ
ท่านผู้ชม
มันเหลือบเห็นตรงนี้พอดี
เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่จักรอบเบิ่ง ก่อนจะลงไปกราบไหว้นะครับ
แม่น ก็เห็นนะครับกันเนาะ
ข้างบนก็เป็นเลข6 6 7 5 7 6
นี่แม่6ตัวนี้ก็เป็น7ปะ
แม่น
ถ้าโค้งมานี่สมมติว่าถ้ามีมันอยู่นี่นะเป็น3ไม่ได้
67 กับ 57
เนี่ย
67 กับ 51 ก็ได้เนาะ
เหลือบมาเห็นเสาพอดี หรือว่าเพิ่นต้องการให้เฮามาเห็นหม่องนี้บ่
แม่น บ่ซั่นบ่ให้จอดดอก
แม่น
นะครับ
เป็น 757 ก็ได้แม่นบ่มา
แม่น 757 นั่นนะก่อน
757 ก็ได้ หรือว่า
ข้างเทิงเป็น 6 เด้อ อาวิน
57
6
หรือ 675
657 หรือ 757 ก็ได้ เพิ่นให้ต่อกันเอาเอง
แม่น โลด แม่น
ก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
ไปห้องไปขอเพิ่น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณ
นะครับ นี่ครับ
ช่องกับช่องเป็นแนวทางท่านผู้ชมเพื่อ
นะครับ
ไป
นะครับ การเป็นแนวทางการ
นี่แหละครับ ไปขอโชคขอลาภเพิ่น
นี่ก็เดี๋ยวลงไปกราบไหว้ศาลปู่ตาเจ้าที่ เพื่อไปสักการะกราบไหว้ขอโชค
แม่น
ท่านเพิ่นนะครับ
โอ้ ต้องลงมานี่ ระวังไอ้เด้อ อาวิน ระวังไอ้เด้อ หินเด้อนี่ ทางลาดชันนะเนี่ย อาวิน เดี๋ยวเอาเกี่ยวมานำบ่ หญ้านี่ เออ คิดฮอดงัวเลยนี่ นี่ครับผม ศาลเพิ่นน้อย แต่ว่ามีคนมากราบไหว้หลายท่านผู้ชม แสดงว่าหม่องนี้เพิ่นต้องให้โชค โชคเด้
ต้องมีคนเห็น
แม่น
ปู่ตาอยู่แถวนี้ยามคืนแท้ๆ เลย
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นถึงได้นำน้ำแดงมา
คือมากราบไหว้หลายเลย
แม่น
แสดงว่าที่นี่ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม นะครับ หม่องนี้บ่ธรรมดา อ๋อ นี่เพิ่นมีรูปปั้นอยู่นี่เนาะ
เพิ่นมีรูปปั้นนะครับ หลายเนาะ นี่มื้อเว้น
เออ มีต้นไม้อยู่หม่องนี้นั่น
หลายหลายหลาย
เห็นไหมท่านผู้ชม คือให้ส่องให้ดู ผู้ใดตาดีเด้อ
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม
ไม่หยัง
ลูกบอลตัวเลขขึ้นเลยอ่ะ
ฟุตบอล
แม่น
มันเป็นเลข
โอ้ หม่องนี้ก็เป็นป่าแล้วนี่
นี่ครับ
หม่องนี้ก็เป็นป่า
185
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ดูนะครับ เพราะว่าช่องอำพลเห็นเป็น
185 หรือ 785 นะครับ
หรือท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาโชคลาภแต่ละคนครับ
เอาไปตามนั้นตัว
นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เตรียมธูปเทียนกราบไหว้นะครับ
ไป โอเคครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
นะครับ
โอ้ โอ้ เหยียบหนามท่านผู้ชม
หนามเลยตอนนี้
โอ้ยเนาะ โอ้ย หัวเข่าจ่อเต็มๆ เลย
โอ้
โอ้ย นักกวนกันเลยเนาะ บ่บอกกันเนาะ
กำลังสิแนมเบิ่ง นั่งลงไปหรอมาหั่น
เออ
ครับ ปัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปักเขาเต็มๆ เลยอาวิน หนามแหม โอ้ย มานะครับท่านผู้ชม มาขอเพิ่น ซึ่งเอาตรงๆ นะกวน คนคือมากราบไหว้หลายเด้อ หม่องนี้แหม
แปลก แปลกแบบว่า
เออ
เป็นศาลพระภูมิน้อยๆ แต่ว่ามีคนมาถวายน้ำแดงเยอะมาก
ผู้อากาศท่านผู้ชมฮ้อนเติบ
เอาครับเนาะ
เพราะว่าศาลตรงนี้เกิดอยู่บ่ไกลจากปู่ฤาษีนาคราชเนาะ
แม่น
บ่ไกลกันนะครับ
ออกจากปู่ฤาษีนาคราชมา
แม่น
ติดกันพอดี
ติดกันพอดี โอ้ ฮ้อน ฮ้อนอีหลีอาวิน เงียบดีเนาะ ก็แปลกเด้ ขนาดที่ว่าคนมากราบมาไหว้หลายแหม ดีที่ แสดงว่าหม่องนี้เพิ่นบ่ธรรมดาอาวิน
แม่น
บ่ธรรมดาอีหลี
มันต้องมีดี
แม่น ก็ต้องมีดี
บ่ได้เห็นน้ำแดงหลายปี
เอ้า เทียนก็ตก บ่อยู่บ่ สวัสดีทางช่องมาวินด้วยนะ ทางช่องอภพลด้วยนะครับ
เห็นมาวิน เห็นว่าคือหันไปทาง
อาวินก็นั่งพ้นกล้อง
หันมาทางนี้ใช่ไหม เออ
ของอาวิน
ครับ โอ้ แดดฮ้อนครับท่านผู้ชม ขนาดครึ้มๆ นะ
เอาเนาะ
มันเอาจังไดดอก อากาศบ่ผ่าน
นับธูปสู่เขียดได้บ่นี่
ฮะ เกิดฮู้แล้วยันสิบ่ครบอยู่นี่
เอาเขียดแล้วนับธูป นับแล้วได้เรียกว่าให้นับเก้าดอก
กับมื้ออื่น กับมื้ออื่นเช้าแล้วจังสิแล้ว
บ่ฮอดเก้าเขียด
โอ้ เจ็บหัวเข่า หนามปักเต็มๆ แหม
หนาม
จ่อเขาเต็มๆ ด้วยหันผางหั่นน่ะ
จะดมหลายเด้อคนถูก ระวังจังหน่อย
นี่แหละมันดังปึ้งแล้วมันมีโอกาสเข้าไปหลายดิ <laughs> ดังมันใหญ่
ก็เรียกว่าดังพิเศษ
ดังมาวินคือดังไงเด้ มา
คนมีเนี่ยคนดัง
แม่น
อีพามีก็ได้ย้อนอวินแล้ว
เออ
ฮะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อศาลปู่ตาเจ้าที่มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลอำพลชาแนลก็ได้เดินทางผ่านมาทางนี้โดยบังเอิญและได้เห็นและสะดุดตาสะดุดใจ ซึ่งเห็นแล้ว เกิดปาฏิหาริย์ในใจคืออยากลงมากราบไหว้ขอเพิ่งบารมีศาลปู่ตาเจ้าที่ณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งลูกหลานอยากมาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝากไปต้อน FC ทางบ้าน ให้ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากมื้อนี้ถือว่าเป็นศาลใหม่ที่ลูกหลานได้มาเห็นได้มาพ้อได้มาสักการะกราบไหว้ก็ขอให้ดลบันดาลให้โชคให้ลาภลูกหลานสามโตตรงๆของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่ก็สิได้ขอเลขธูปกับเซียมซีเนาะ
แม่น
ตั้งสองอำพลเป็นเขย่าเซียมซีขอโชคลาภนำปู่ตาเจ้าที่เลยนะครับ
ถ้าโชคดีเนาะเข้าสามตัวตรง
แม่น
ครับ
ก็หยิบให้ไว้เถอะ
ไว้
หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลข 2 ครับ หมายเลข
หมายเลข 2 ครับ หมายแรก
หมายเลข 2 ครับ ไม้ที่ 2 ครับผม
ออกง่ายครับ
หมายเลข 3 ครับท่านผู้ชม
หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3
ตามนั้นนะครับ หมายเลข 3
หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3 หมายเลข 3
ครั้งแรก 2
2 3
2 3 แล้ว
ออกง่ายครับ
หมายเลข5ครับหมายที่3
2 3 5
35
ตามนั้นนะครับ
235ครับ
ครับ
235 เซียมซี่ศาลปู่ตายังก่อน
ครับ
ศาลปู่ตาเจ้าที่
ศาลปู่ตาเจ้าที่
อ๋อศาลปู่ตาเจ้าที่
ครับผม
เซียมซี่เขย่างวดนี่16 เมษายน 66 235
ครับ มาโอเค
ขอให้มาตรงๆเด้อ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบอกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไม่ค่อย ไปเหมือนเดิม เดี๋ยว
หอยนะท่านผู้ชมเอ้ยเฮีย
ฮ้อน
ใกล้หน่อย
นะครับ
นี่ท่านผู้ชมเอ้ย ผมว่าหมดผมนี่เดินทางมาขอโชคขอลาภแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ มันบ่แม่นลำบากแต่ว่ามันฮ้อนไหม
ฮ้อน
คืออยากเป็นแนวทางให้ FC ทางบ้าน
แม่น
ได้โชคได้ลาภ
เดี๋ยวจะบอกอย่างหนึ่งเด้อนะก่อน เห็นเลขแล้ว คือเพิ่นต้องการให้มาเอามาเบิ่งนี่ เบิ่งเลขเลย เอางี้ ทั้ง3ช่องเลยนะเดี๋ยวกลับกล้องมาดูจุดเดียวกันเลย เห็นชั่ว
ไปเบิ่งพร้อมกันเลย
3โต
แบบบ่ต้องบอกก่อน
แม่น 3โต
ว่าจะได้ตัวใด
แม่นไปดูกันโอเคครับ
ไปเบิ่งกัน
นะครับ
นะครับท่านผู้ชม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม
ในการรับชมครับ
นี่ครับที่เห็นนะที่ผมบอกว่าผมเห็นเนี่ย นี่ ท่านผู้ชม เนี่ยณจุดตรงนี้เลย เนี่ย8คล้ายๆมี8มี5เนี่ยตรงนี้ 6ตรงนี้9 9 6 0หรือ6นี่6เนี่ย ตรงนี้อะไรนี่ท่านผู้ชมที่เห็นกัน อยู่ฐานนะอยู่ฐาน ศาลปู่นะครับผมนะณจุดตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาอีกดูอีกจุดหนึ่ง
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวจะพาดูอีกจุดหนึ่ง
ที่ 3ยังไม่ขึ้นนะครับ
นะครับ เห็นไหมใครเห็นไหม เนี่ยณจุดตรงนี้เลยครับ เห็นปะ เดี๋ยวผมจะพาดูจุดหนึ่ง กลับมาอีกจุดหนึ่งครับผมนี่ครับอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่คล้ายๆเป็นนี่7 8 6อะไรเนี่ย นี่ที่เห็นกันตรงนี้ นะครับนี่ ใช่ไหมท่านผู้ชม เห็นมั้ยมูเจ้า อันนี้อยู่ใต้ฐานเพิ่นเด้ อยู่ที่ฐานปู่เลยนะครับผมนะ ห้าเพิ่นที่ให้โชคให้ลาภเฮา นะครับ นี่จุดตรงนี้เลย เห็นไหม เอา เดี๋ยวดูเลขทูปครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าได้ตัวไหน ครับ เลขทูปไม่หมดยางใกล้ที่เดี๋ยวอีกนิดนึง <laughs> โอ้ยของตะเคียบที่นี่คอยวันนี้ก็เลยเนาะ
โอ้ยมันสิ505ตัวนี้
ไป
ก็505คืออา
505
หาเสา
ที่เป็น50อ่ะ
แม่น
แมน 505 นี่ 50 อยู่ เดี๋ยวเบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อน ก็สิว่า 505 บ่
แม่นแม่น
เออ ฮ้อนบ่
ฮ้อนจนเว้าบ่ออก
สมัยอาบน้ำครับผู้ชม
อาบน้ำอ่ะ ปาด หยอดหยอดเลย
ครับ สบู่ยาสระผม
<laughs> ก็คือว่าไง พอสาแล้วปุ๊บ บ่ต้องล้างเลยบ่ เอาเงี้ยล้างให้โต โอ้
เงี้ยล้างออก
ฮ้อนดีเนาะ อาวินเนาะ ฮ้อน บ่ได้ฮ้อนอย่างเดียว เอาพร้อม
ฮ้อนเอา
แม่น ฮ้อนเอา
เพราะว่าบ่มีลมเลยแหมท่านผู้ชม เบิ่งใบไม้บ่ขยับอะ
แม่น แม่นอยู่
แบบเอานี่ล่ะ นี่แหละครับ ร้อนอบอ้าว
นี่แหละครับท่านผู้ชม
ทั้งร้อน ทั้งอบ ทั้งเอา
ทั้งช่องมาหาแนวทางตามจุดต่างๆ ตามศาล นำปู่ตาหรือว่าปู่ฤาษีนาคราช หรือว่าตามศาลต่างๆ นี่
ครับ
แม่นสิลำบากลำบนปานใด บุกป่าป่าดงเข้าไป แดดสิฮ้อนปานใดก็ต้องไป เพื่อหาแนวทางให้เอฟซีทางบ้าน ถ้าหมวดผมนี่คือเฮ็ดบางสิ่งบางอย่างผิด หรือว่าบ่ถูกใจเอฟซีทางบ้าน ก็ต้องกราบขออภัย
ครับ
ก็ลางเทื่อก็อย่าดราม่ากันหลาย เพราะว่า
แม่น
จั่งหนุ่มอาร์ม อำพล อย่างผมจั่งซี้ คือตั้งใจการทำ ในการทำงาน เพื่อว่าสินำเสนอหาแนวทางให้กับเอฟซีทางบ้าน เพราะว่าจุดประสงค์นั่นคือความตั้งใจจริง บ่ได้มีอันใดแอบแฝงเลย เพราะว่าหมวดผมนี่ไปทุกศาลทุกหม่องก็ต้องลงทุนนะครับ
แม่นครับผม
บ่ว่าสิเป็นการเดินทางเรื่องน้ำหมอกน้ำมัน ธูปเทียน สิ่งของไปเซ่นไหว้เพิ่นก็ต้องซื้อต้องหาเพิ่นนะครับ แม่นครับ ท่านผู้ชม ก็ลางเทื่อก็ให้เข้าใจหมวดผมนะครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับผม
สาธุครับ หลังจากคำสอนพระไตรปิฎกนะครับผมนะ
ตอนนี้เลขธูปไหม้
อ้าว เบิดแล้ว บอกเรื่องคำสอนเนี่ยขอฝากหน่อยนะ ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญไม่เท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชม
มุง
เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีเวลามีโอกาส อาจจะเป็นแบบ อาจจะไม่มาก กลับไปดูแลพ่อแม่ ถามว่าเมื่อยบ่ หิวข้าวไป แค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับ นี่แหละคือสิ่งที่พ่อแม่อยากจะได้รับจากลูก คือขอแค่กำลังใจ
ครับ
บ่แม่นว่าพ่อแม่ทุกคนนี่อยากจะได้สมบัติจากลูกเด้ พ่อแม่ต้องดูแลลูกไปตลอดชีวิตนะครับ พ่อแม่ไม่เคยหวังว่าจะให้ลูกมาเลี้ยงดูนะ เขายังเป็นเด็กในสายตาของพ่อแม่เสมอ จนตายจากกันพุ่นน่ะ พ่อก็คือพ่อ แม่ก็คือแม่นะครับ
เอาเอง
ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าลูกจะมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ คิดผิดนะครับ เราต่างหากที่ต้องดูแลเขาไปตลอดชีวิตนะครับ โอ้ย
อีหยังนี่
อีทอดอีแม่
โอ้ยเนาะ
ท่านผู้ชม
เออ
คือแม่เปียววินเราเสียไปแล้ว
อันนี้กับแม่ทั้งมีกระเสียกัน
ครับก็เสียทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ต่อไปนะครับ
แม่น
อยู่ให้ได้กับปัจจุบันนะ
ผมบ่แปลกใจท่านผู้ชมเอ้ยที่ FC เอิ้นพี่มาหา โอ้มันสอนออก
เป็นสอนออก
เจริญพร
เจริญพรดิมาเบิ่งเลขทูปไหม
นะครับไปนะ
เขาเรื่องกันท่านผู้ชม
ได้มาหมายเลข
อากาศมัน
505ครับผมท่านผู้ชม 505ครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตามนั้นครับผม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขทูปกัน
ไป
ใหม่หมดเป็นที่เรียบร้อย
505ครับผม โอเคครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมอาร์มพล Channel มาวิน Channel นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ก็ ตามนั้นครับผมท่านผู้ชมนะสวัสดีครับผมโชคดีครับ
ฝากอีกอย่างหนึ่ง
เฮงๆเร็วๆครับผม
ฝากก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
พระที่อยู่ในบ้าน
อย่างนอกที่
อยากทำบุญนี่ทำบุญให้พระที่อยู่ในบ้าน
อืม
นะครับก็คือพ่อคือแม่ มีอาหารดีๆนะครับ อร่อยอร่อยอย่าเพิ่งไปใส่บาตรให้พระไม่ใช่ว่าพระท่านไม่ดีนะครับ ให้พ่อแม่กินอิ่มกินอิ่มก่อน แล้วค่อยไปใส่บาตรพระ ให้พระท่านฉันต่อไป ไม่ใช่ว่ามีปิ้งไก่อยู่ไม้หนึ่งเอาไปใส่บาตรพระหมด แต่พ่อแม่กับกินข้าวกับเกลือ ผมว่ามันไม่ใช่นะทำบุญให้พ่อกับแม่คือพระในบ้านก่อน ค่อยไปทำบุญที่อื่นนะครับท่านผู้ชม
สาธุ
เจริญพรครับ
อ่ะกะว่าพรุ่งนี้ไปบวชเลยใช่ไหม โอเค
ยังก่อน
ยังเกินสวัสดีครับผมโชคดีครับ สวัสดีครับ